คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราก็ยังคงเกาะติดกระแสชวนบวชทั่วไทยค่ะ เพื่อเชิญชวนชายไทยมาเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ ผู้มีบุญทุกท่านค่ะ เป็นผู้นำบุญนะคะที่ไปลงพื้นที่ชวนบวชกันด้วยความอันเลิศเบิกบาน ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีภาพบรรยากาศของการทำหน้าที่ชวนบวชของทีมงานชวนบวชคลองเตยค่ะ และศูนย์อบรมวัดกก จังหวัดกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ คณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชคลองเตย กรุงเทพมหานคร ได้ออกทำหน้าที่ชวนชายแมนๆค่ะ เข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากชายแมนๆสมัครมาหลายท่านนะคะ เพราะทุกท่านต่างเห็นตรงกันว่า โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการศึกษาธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยค่ะ โดยภายหลังจากการเข้าร่วมโครงการค่ะ ทุกท่านจะได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อเป็นพระแท้ที่โลกต้องการ รวมทั้งอบรมเตรียมความพร้อมก่อนร่วมกิจกรรมธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร ซึ่งจะจัดในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามา อนุโมทนาบุญนะคะกับทางด้านของทีมงานชวนบวชจากศูนย์อบรมวัดกก จังหวัดกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะเพื่อชวนชายแมนๆบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งลงพื้นที่ค่ะไปตามชุมชนต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้ชายแมนๆนะคะได้รับรู้ข้อมูลการบวชอย่างทั่วถึงค่ะ และในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากชายแมนๆสมัครบวชหลายท่าน และบางท่านนะคะก็สนใจบวชแต่ต้องขอกลับไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนค่ะสำหรับการจัดโครงการบวชในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเพื่อ ที่เราจะได้บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์แล้วค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการก็ยังจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา ใช้เวลาระหว่างการเข้าร่วมโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุด และห่างไกลจากอบายมุขค่ะ